สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 น้องหมิง สวัสดีครับ
ครับ
น้องหมิงเจ้าของช่องน้องหลี่หมิง Channel นะครับ วันนี้ได้เวลาเปิดเรียนแล้ว ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตครับ เพราะต้องไปเรียนพิเศษในช่วงเปิดเทอม เรียนศิลปะในช่วงเปิดเทอม คุณพ่อก็ได้แต่ไปส่ง ไม่ค่อยได้ไปถ่ายที่ไหน แล้วก็ช่วงนี้ประหยัดนะครับ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี ครอบครัวเราก็ไม่ได้เงินหมื่นสักคนนะครับ ก็ไม่ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ก็ในช่วงปิดเทอมก็อยู่บ้านเนาะ แล้วก็ไปเรียนพิเศษนะครับ น้องหมิงสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
หันหน้ามาหล่อๆ ครับ โอเค คุณพ่อกำลังจะออกไปส่งน้องหลี่หมิงตอนเช้านะครับ กำลังจะออกจากบ้านก็เลยขอถ่ายถนนหนทางนะครับ ทิวทัศน์ทัศนาบริเวณนะครับ ให้ชมนะครับ ของรอบๆ ถนนหนทางในหมู่บ้านในประเทศไทยนะครับ เผื่อว่าคนไทยที่อยู่จังหวัดอื่นนะครับ จะได้ดูนะครับ ก็หมู่บ้านนี้ก็ดีนะครับ ถนนหนทางก็สะอาดสะอ้านดี มีการปรับปรุงอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่น้องหลี่หมิงไปเรียนนะครับ เรียนเพื่อเป็นนักเรียนที่ดีใช่ไหมครับ น้องหลี่หมิงครับ
ใช่
ใช่ เป็นนักเรียนที่ดี ตั้งใจเรียนนะครับ เรียนให้ถูกทางนะครับ <coughs> เรียนให้ถูกหลักนะครับ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ โตขึ้นไปถ้าเกิดได้รับราชการหรืออะไรก็เป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยเรากำลังติดกับดักคนดีนะครับ ที่ไม่รู้ว่าดีจริงดีปลอมนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้เรามัวแต่ไปหันแต่ไปนิยมเคารพชมชอบนะครับ แต่คนที่มีเงินอย่างเดียวนะครับ คนที่ไม่มีเงินมีแต่ความดีก็ไม่มีโอกาสได้ผุดได้เกิดอะไรนะครับ ก็ค่านิยมคนเราผิดไป จริงๆ แล้วเราปากเล็กๆ นะครับ กินได้คำเดียวนะครับ เดินได้ทีละก้าวนะครับ จะขวนขวายอะไรมากมายในชีวิตนะครับ จะสะสมมากองมาอะไรในชีวิตนะครับ เราควรปลูกฝังเยาวชนให้ใช้แต่น้อย ประหยัดอดออม แล้วก็กินแต่พอเพียงนะครับ ไม่ได้ขี้อวดตามสังคมมือถือนะครับ สังคมโซเชียลนะครับ ตอนนี้มันกำลังขี้อวดกันนะครับ เราควรใช้น้อยกินน้อยนะครับ ประหยัดประหยัดนะครับ ยิ่งข้าราชการยิ่งต้องเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนนะครับ <coughs> หรือคนดัง คนมีชื่อเสียงเซเลบของสังคมเนี่ย ก็ควรจะเป็นตัวอย่างของสังคมนะครับ น้องหมิงว่าใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่นะครับ คุณพ่อพูดถูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆ เรื่องในตัวอย่างเนี่ยในบ้านเมืองเนี่ยมีให้เห็นนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ดี คดโกง ฉ้อโกงนะครับ ทำเรื่องผิดทำนองคลองธรรม ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็ยังพยายามจะชักชวนคนให้ไปถูกฉ้อโกง ถูกโกงนะครับ โดยอาศัยความละโมบ ความโลภ ความอยากได้อยากมี ความไม่รู้ การศึกษาที่น้อยนะครับ เราควรจะส่งเสริมเยาวชนตัวเล็กๆ อย่างเงี้ยให้เป็นคนมีศีลธรรม เป็นคนดีของชาติ รับใช้ชาตินะครับ รับใช้บ้านเมืองต่อไปในอนาคตนะครับ ฮะ ถึงไม่ได้รับราชการทำงานเอกชน หรือว่าอยู่กับบ้านกับช่องก็เป็นพลเมืองที่ดีนะครับ ฮะ ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงนะครับ ฮะ เสียสละช่วยเหลือส่วนรวมนะครับ รู้จักเมตตา รู้จักเกื้อกูลนะครับ มีใจกรุณานะครับ ฮะ เป็นคนที่ว่าไม่ติดยาเสพติดนะครับ ไม่กินเหล้า ไม่เมายา ไม่ติดยาเสพติด ไม่ฟุ้งเฟ้อนะครับ ไม่มีค่านิยมที่ผิดนะครับ น้องหมิงก็แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าธรรมดาของโรงเรียนนะครับ ชุดของโรงเรียนนะครับ ที่ซื้อชุดแล้วก็มีบิล แล้วก็สามารถไปเบิกกับรัฐได้นะครับ น้องก็ใช้น้อยกินน้อย ติดตัวไปวันละเท่าไหร่น้อง น้องหมิงเท่าไหร่ครับ 20 บาทนะครับ คุณพ่อให้ 20 บาท ซื้อขนมเนาะ ซื้อน้ำกินนะครับ ข้าวก็กินที่โรงเรียนนะครับ นี่นะครับ ธงชาติไทยตั้งสว่างไสวนะครับ ชาติเราจะรุ่งเรืองได้ พลเมืองต้องเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับ ครับ เสียสละ มีจิตวิญญาณที่ดีต่อประเทศชาตินะครับ ฮะ รู้จักรักใคร่กลมเกลียวนะครับ ครับ ไม่ได้เป็นคนหัวร้อน ไม่ได้เป็นคนที่ว่า <coughs> เห็นผิดนะครับ หลายคนก็คือเป็นคนไทยเหมือนกันนะครับ ยังขาดความสามัคคีนะครับ บางคนก็เห็นผิดนะครับ เห็นผิดเป็นชอบ ไม่ถูกต้องตามหลักของกฎหมาย ไม่ถูกต้องตามหลักของศีลธรรมนะครับ คนเราต้องพูดจากันด้วยหลักของเหตุของผลนะครับ หลักของศีลธรรมอันดีงามนะครับ อย่างนั้นนะครับ ไม่คุยด้วยโทสะโมหะ เอาชนะคะคานเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนส่วนตัวพรรคพวกเป็นหลักอย่างเดียวไม่ได้นะครับ วันนี้น้องหลี่หมิงเปิดเทอม คุณพ่อก็ขออนุญาตเทศนาอะไรนิดๆนึงนะ ตัวเองก็ไม่ได้มียศมีเกียรติอะไรนะครับ ก็เป็นพลเมืองที่เกิดมาในประเทศนี้เหมือนกัน ตั้งใจอย่างเดียวคือเป็นพลเมืองที่ดีนะครับ ไม่สร้างปัญหาให้กับสังคมนะครับ มีโอกาสช่วยได้ก็ช่วยละเล็กละน้อยนะครับ นะ ก็ <coughs> ช่วงน้ำท่วมก็อยู่ไกลก็ไม่ได้โอนเงินอะไรไปช่วยนะครับ แต่ก็ส่งเสื้อผ้านะครับ ถุงใหญ่นะครับ ไปให้เพื่อนที่เชียงรายนะครับ เพื่อแจกให้กับชาวบ้านที่ว่าเขาเสื้อผ้าอะไรเนี่ยไม่มีจะใส่ เพราะว่าน้ำซัดไปหมดนะครับ หลายวันนี้คุณพ่อก็ซักผ้าอยู่บ้านก่อนน้องหลี่หมิงเปิดเทอม เตรียมเสื้อผ้าให้กับลูกๆนะครับ แล้วก็เศษเสื้อเศษผ้าของตัวเองของครอบครัวก็ซักใหม่นะครับ เสื้อผ้าเก่าใส่ถุงปุ๋ยไว้ ได้สองถุงปุ๋ยนะครับ คุณพ่อก็ครอบครัวก็ตั้งใจจะส่งไปให้บ้านเมตตานะครับ ศูนย์ที่เด็กทุกข์ยากนะครับ กำลังมีรายชื่อไว้แล้วนะครับ เขียนรายชื่อไว้แล้วก็รอเงินทองอีกสักหลายๆวันนะครับ พอมีเงินมีทองก็จะได้ส่งไปนะครับ ตอนนี้ซักแห้งพับใส่ถุงไว้หมดแล้วนะครับ ซื้อถุงใส่ให้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ส่งเพราะว่ารอเงินนิดนึงนะครับ พ่อก็อยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ฮะ early retire แล้วก็ไม่ได้มีรายได้อะไรนะครับ ก็ทำกิจการส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ พอมีได้ก็ หรือมีโชคก็จะรีบๆส่งไปนะครับ ฮะ ก็การจราจรคับคั่งติดนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เปิดเทอมนะครับ รถรานะครับ อันนี้เขาเรียกสี่แยก แยกสิรินธร ตรงนี้โรงเรียนสิรินธรอยู่ตรงนี้นะครับ น้องหมิงเราจะเลี้ยวไปทางนี้นะครับ ครับ ครับ ก็มาถ่ายคลิปกันต่อนะครับ เมื่อกี้คุณพ่อต้องปิดคลิปนิดนึงเพื่อความปลอดภัยนะครับ นะครับ น้ำไม่ท่วมแล้วนะครับ ตามคลองตามอะไรของนครปฐมเนี่ย น้ำยวบลงไปเป็นครึ่งนะครับ แต่ก่อนตอนที่ว่าช่วงจะมีโอกาสน้ำจะท่วมเนี่ยก็ขึ้นมาสูงพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็หันมาต่อนะครับ ที่เรื่องบ้านเมืองนะครับ ตอนนี้ก็ท่านนายกนะครับ แพทองธารก็ไปได้ดีนะครับ ผมมองอย่างนั้น แม้คนเราจะมีจุดตำหนิเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ไม่มีใครหรือมนุษย์คนไหนที่ทำอะไรเพอร์เฟกต์หรอกครับ ตอนนายกคนก่อนๆ ก็ถูกตำหนิกันอย่างนี้แหละครับ ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ ท่านนายกที่ผ่านมา อดีตนายกที่ผ่านมา คนก่อนที่มาจากการปฏิวัตินั่นก็เห็นไหมครับ นะครับ กิริยามารยาทนะครับ แต่ตอนนี้ท่านก็ไปแล้วนะครับ ท่านก็วางตัวอยู่ในจุดที่เหมาะสมของท่านแล้วนะครับ ก็ไม่มีใครดีเกินร้อยหรอกครับผมนะครับ มีข้อเสียให้มากนะครับ ข้อดีของท่านนายกแพทองธารคือตั้งใจทำงานนะครับ เนื่องจากก็อาจจะมีความกดดัน เนื่องจากเป็นลูกของอดีตนายกรัฐมนตรีที่มีผลงานดีเด่นนะครับ อาจจะมีกองแช่งนะครับ กองเกลียดอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าผมและครอบครัวเนี่ย และคนส่วนใหญ่เนี่ยเรารักนะครับ เรารักท่านนายกนะครับ นายกเป็นคนที่ไนซ์นะครับ ครอบครัวดีมาก แล้วก็ฐานะดีมากนะครับ เป็นคนทำงานนะครับ ท่านอาจจะอายุแค่ 38 เอง การวางตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่สูงอายุ หรือข้าราชการที่มากยศมากตำแหน่งก็อาจจะยังเขินๆนะครับ แต่เชื่อเถอะ ให้เวลาท่านนายกสัก 2-3 ปี หรือสักหนึ่งสมัย ท่านจะแกร่งและจะเป็นผู้หญิงที่เก่งในการทำงานนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ อีกอย่างหนึ่งท่านสงบปากสงบคำนะครับ พูดแต่งานแล้วก็พูดทางที่ผ่อนคลายนะครับ ไม่ได้มีแรงกดดันใดๆนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็จะมีการพูดนะครับ คือไม่ระวังนะครับ ประชดประชันหรือว่าแดกดันหรืออะไรเงี้ย สร้างศัตรูนะครับ แต่ท่านนายกไม่มีเลย ท่านไม่มีแขวะ ไม่มีไปว่าไปแขวะหรือไปอะไรกับใครๆเลยนะครับ ท่านน่ารักน่าชังของท่านมากนะครับ อันนี้เป็นท่านสงบนะครับ สงบเงียบทำงานอย่างเดียวนะครับ ขอให้กำลังใจนะครับ ส่วนในบ้านเมืองนั้นก็ขอให้เจ้าหน้าที่ของทางการเนี่ยครับ ทำคดีต่างๆนะครับ ให้มันเป็นตัวอย่างของสังคมนะครับ เป็นตัวอย่างของสังคมนะครับ ให้สังคมและก็ประชาชนได้เห็นนะครับ ในการผดุงกฎหมาย ในการผดุงความเป็นธรรมนะครับ ให้กับบ้านเมืองนะครับ อย่างเช่น คดีคดโกงฉ้อโกงอะไรอย่างพวกนี้นะครับ ที่มันทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนี่ย ขอให้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับ ทำให้เป็นแบบที่ว่าให้ประชาชนชื่นชมนะครับ ครับ โอเคนะครับ เราก็คุยกันมาจนถึงหน้าบริเวณโรงเรียนแล้วนะครับ สักพักน้องหลี่หมิงจะต้องขออนุญาต เจ้าของช่องขออนุญาตไปโรงเรียนไหมครับ สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับ เจ้าของช่องก็ตั้งใจเติบโตนะครับ น้องหลี่หมิงเป็นพลเมืองที่ดี น้องหลี่หมิงเรียนเก่งอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะได้คะแนนค่อนข้างดีนะครับ ก็คุณพ่อชราก็ภูมิใจในตัวลูกนะครับ ถ้าน้องหลี่หมิงโตขึ้นอีกนิดนึง ปิดเทอมหรืออะไรมีเวลาเราก็จะทยอยทำคลิปกันในการไปเที่ยวหรือเดินทางไปตามถนนหนทางในต่างจังหวัด วันนี้นครปฐมไนซ์นะครับ อากาศดีมากนะครับ เราไม่ต้องการมีอะไรมากหรอกครับ มีครอบครัวที่ดี มีลูกหลานที่ดีนะครับ ตั้งใจใช้ชีวิตไปวันๆ ประหยัดอดออมนะครับ เนี่ยคุณพ่อส่งน้องหลี่หมิงเสร็จก็ไม่ได้ซื้อหาอะไรมาก เดี๋ยวว่าจะไปซื้อผักนะฮะ ซื้อหมูนิดหน่อย ก็มาทำกินที่บ้าน ทำแกงที่บ้านเอง หุงข้าวนึ่งข้าวเองนะครับ เป็นใช้ชีวิตให้ประหยัดนะครับ ถ้าเกิดไม่ประหยัดเนี่ยมันก็จะใช้จ่ายมาก ก็จะเกิดหนี้เกิดสินนะครับ ก็จะทำให้ครอบครัวเนี่ยเดือดร้อนนะครับ เราเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ ใช้ชีวิตแบบชาวบ้านนะครับ คุณพ่อเคยลำบากมาก่อนในช่วงวัยเด็กนะครับ ในช่วงวัยเด็กนะครับ แทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้ร่ำเรียนหนังสือหนังหานะครับ ที่ได้ร่ำเรียนมาจนจบมหาวิทยาลัยมาเนี่ย ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวง และก็สมเด็จพระราชินีนาถนะครับ ที่ทรงพระราชทานทุนนะครับ เนื่องจากว่านำน้องสาวเข้าไปเฝ้ารับเสด็จนะครับ น้องสาวป่วยด้วยโรคภัยที่รักษาไม่หายนะครับ นะ ก็ครั้งนั้นนะครับ ทำให้ได้รับพระเมตตานะครับ ก็จดจำไว้ตลอดชีวิตนะครับ ก็ขอน้อมนะครับ เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศนี้นะครับ ของชาติ ของประเทศชาตินี้นะครับ เป็นพลเมืองที่ดีทั้งครอบครัวนะครับ ครับ ก็มาถึงหน้าโรงเรียนแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องหลี่หมิงจะต้องขออนุญาตลงไปเรียนหนังสือนะครับ น้องหลี่หมิงอยากเรียนหรือยังครับ อยากเจอเพื่อนๆ ยังครับ อยากเจอแล้วนะครับ งั้นน้องหลี่หมิงสวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ ไว้อันนี้เสร็จนะครับ วันไหนเราไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรเนี่ย พ่อก็จะทำคลิปนะครับ หรือที่มีโอกาสอาจจะเอ่ยกล่าวถึงเหตุการณ์บ้านเมืองบ้างนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ ในฐานะที่ว่าสูงอายุแล้วนะครับ ก็อยากให้บ้านเมืองที่ดีให้กับลูกหลานได้อยู่นะครับ ฮะ อยากบอกคนไทยว่าหนึ่ง นะฮะ รู้แพ้รู้ชนะ มีน้ำใจเป็นนักกีฬานะครับ ฮะ อย่าเคียดแค้นชิงชัง ให้คุยกันด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็ให้ด้วยความรู้นะครับ ด้วยจิตที่ดีนะครับ ฮะ บนความเมตตากรุณานะครับ ฮะ บนความใส่ใจ บนความเข้าใจคนอื่น แล้วก็เข้าใจประเทศชาตินะครับ เสียสละนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องขอสวัสดีคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ